สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวบอนไซทุกๆท่านนะครับวันนี้ผม จะ มาแชร์ประสบการณ์การทำไม้ของผมว่าผมทำไม้ในรูปแบบของไม้ทรงต้นผมใช้รูปแบบโครงสร้างของตอ ที่มาครั้งแรกใน รูปแบบของลักษณะไหนบ้างอันนี้เป็นรูปแบบ หนึ่งที่ผมทำมาไม้ทรงต้นรูปแบบนี้เป็นการสร้างรูปแบบของไม้ทรงต้นตามหลักการทั่วไปของทางสมาคมหรือทางสมาชิกบอนไซที่เขาสร้างกันคือมีการทดข้อต่อเขียงในแต่ละช่วง ดูรากฐานที่ สมบูรณ์ รากจะรอบ อันนี้เป็นหนึ่งต้นที่ผมมีอยู่แล้วผมก็ จะสร้าง ในลักษณะของทรงต้น โดยแท้จริงเลยแต่ตัวนี้ผมจะมีตำหนิคือเป็นโพรงเป็นซากอันนี้ผมไม่ได้ไปยึดอะไรกับโครงสร้างที่ว่ามันมีมาให้เพราะว่าผมดูว่ามันดูเก่าแก่ดู มันเป็นโพรงขึ้นไปทะลุ ถึงสองฝั่งตรงนี้ แต่ผมก็ไม่ซีเรียสกับตรงนี้เพราะว่าผมโชว์หน้าไม้ฝั่งนี้ ต้นนี้ผมสร้างในลักษณะของการทดข้อต่อเขียงยังไง นี่คือกิ่งซ้ายกิ่งขวา กิ่งหลังอันนี้กิ่งหน้า อันเนี้ยผมยังไม่ได้กำหนด ในรูปแบบของกิ่งหรือหน้าไม้ไม่ อาจจะเป็นหน้านี้หรืออาจจะเป็น หน้านี้ผมยังไม่กำหนดเพราะว่าต้นนี้มีรากสองฝั่งที่สวยเพราะฉะนั้น ต้นนี้ มันจะมี โครงสร้างที่ อ้วนซูโม่เพราะว่าแค่คืบเดียวคืบตัวนี้แค่คืบเดียวฮะแต่จะเกิดจบก็ประมาณนี้ ผมว่าจะไม่เอาสูงมากเนาะไม้ต้นนี้เพราะว่าจะสร้างให้ลำช่วงนี้ใหญ่ๆไปหมดเลยทั้งหมดเลยให้ใหญ่ให้อ้วนหมดเลย อันนี้เป็นการทด ตำแหน่งแรก กิ่งต้นตำแหน่งแรกแล้วก็กิ่งต้นตำแหน่งสองแล้วก็อันนี้เป็นกิ่งหลัง กิ่งหลังอันนี้เป็นกิ่งหน้าอันนี้ก็ทดเหมือนกัน อันนี้ก็ทดเหมือนกัน สังเกตว่าผมทดตัวนี้3ตำแหน่ง แต่ว่าเดิมทีผมอยากได้กิ่งตรงนี้ให้เป็นกิ่งอีกกิ่งหนึ่งขึ้นมาแต่ปัญหาคือ ไม้ต้นนี้มันเป็นไม้ที่เป็นซากผุมาตรงนี้ มันจะเป็นซากที่ตายเพราะฉะนั้นตาไม้จะไม่มีเกิดตาไม้ยอดตรงผมตรงนี้เลย มันมีตรงนี้เกิดมาแต่ว่าปัญหาคือมันต่ำเกินไปเมื่อเทียบกับ กิ่งถ้าเกิดกิ่งขึ้นตรงนี้ กิ่งหนึ่งนี้กิ่งสองเนี้ยมันดูต่ำเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดกิ่งตรงนี้โอเค ผมว่าสวยแต่ว่าต้นนี้ก็คือ ถือว่า ผมว่ามัน แค่นี้ก็โอเคแหละเพราะว่าด้วยโครงสร้างของไม้โคนมันไม่ได้ ถึงกิ่งอ่ะมันไม่ได้สูงมากเกินไปเพราะตัวเนี้ยผมจะสร้างให้ไม้ตัวเนี้ยอ้วนซูโม่เพราะฉะนั้นอ่ะผมจะไม่ซีเรียสกับเรื่องของทรงไม้ที่มันผุหรือมันเป็นรอยเก่าอะไรมาเนี่ยผมถือว่ามันเป็นสิ่งที่ไม้ให้มามันเป็นธรรมชาติมันเป็น เขาเรียกว่า เอกลักษณ์ของไม้ช่างมันนะฮะไม้มันก็คงจะไม่ได้สวยงามไปหมด 100% ลักษณะการสร้างกิ่งแขนงผมก็สร้างกิ่งแขนงในรูปแบบของไม้ทรงต้นทั่วไปก็มีแขนงหลัง ขึ้นกิ่งหลังแขนงหลัง ขึ้น เมนอันนี้ขึ้นกิ่งหน้า อันนี้อาจจะเป็นอีกกิ่งหนึ่งที่ผมจะใช้ เพราะฉะนั้นอันนี้รอยผมตัดไว้เพราะว่า ความโตของไม้ตัวนี้กิ่งนี้มันโตไวผมตัดทิ้งผมไม่เอาผมใช้กิ่งนี้แทนเป็นกิ่งหน้าอันนี้ก็จะเป็นเมนของกิ่งหน้าอีกกิ่งหนึ่งที่มา support ไอ้ main หลักกิ่งนี้เพราะฉะนั้นไม้ต้นนี้ปกติสังเกตว่า ช่วงนี้ผมทำ มันจะใหญ่ เห็นไหมมันใหญ่ ลักษณะของการที่มันโตมันอ้วนมันใหญ่ที่ผมไม่ได้ดู คือมีเวลาดูน้อยไม้ต้นพวกนี้ผมไม่ค่อยได้มีเวลาดูเท่าไหร่ผมใช้สิ่วนะในการเซาะเข้าไปเป็นร่องไม้ แล้วทีเนี้ย ช่วงเนี้ยปกติมันกลม มันจะกลมอ้วน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันกลมอ้วนเนี่ยปัญหาคือตรงเนี้ยมันจะบวมใหญ่เพราะฉะนั้นอ่ะผมแก้ปัญหาคือการใช้สิ่วที่เป็นร่องโค้งนะเป็นร่องโค้ง ผมเซาะเข้าไปตรงเนี้ยให้เป็นร่องเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเนื้อไม้มันปิดมันจะปิดในแนวของม้วนอมไปเป็นร่องคล้ายๆร่องน้ำมันจะไม่เกิดนูนขึ้นมาเสมอเพราะนั้นมันจะลดในเรื่องระดับของความอ้วนหรือความบวมของกิ่งตรงเนี้ยให้มันน้อยลงสังเกตมันจะเป็นร่องเห็นไหมฮะเป็นร่องเซาะเข้าไปเพราะฉะนั้นไม้เวลามันโดนกลืนแผลขึ้นไปมันจะเป็นคล้ายร่องน้ำมันจะช่วยลดระดับในการสายตาที่เรามองเป็นกิ่งอ้วนๆเนี่ยให้น้อยลง อันนี้เป็นการ ที่เราสร้างไม้คือกิ่งอ้วนทำให้มันผอมโดยการบากตรงนี้ฮะใช้สิ่วคล้ายๆท้องเป็นท้องช้างอะเนาะ คือแบบตกท้องช้างอะแล้วเซาะเข้าไปเลย ทั้งกิ่ง ไม่ต้องห่วง เพมหน้าถ้าเกิดเป็นผิวอย่างเงี้ยเป็นผิวที่เจริญเติบโตได้ดีเพราะฉะนั้นอ่ะยังไงไม้มันก็จะมีผิวมาหุ้มแบบอย่างนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับนี่คือผิวของเพมหน้าเยื่อเจริญที่มาหุ้มเพราะฉะนั้นอ่ะ ในเมื่อเปลือกมีความเจริญ เติบโตสมบูรณ์ดีรากสมบูรณ์ดีเนี่ยเพราะฉะนั้นอ่ะ การที่เนื้อเยื่อมันจะมาปิดตรงเนี้ย ช่วงแผลต่างๆเนี่ย มันจะปิดได้ดีและปกติมาก ทีเนี้ยอันเนี้ยเป็นกิ่งขวาอีกกิ่งหนึ่งกิ่งขวาอีกกิ่งหนึ่งผมทำเหมือนกันไหมผมทำเหมือนกันเพราะว่าแต่กิ่งเนี้ยผมทำเพื่อว่าลด ระดับของความคมของกิ่งความอ้วนของกิ่งให้เกิดเป็นร่องเป็นร่องแล้วใช้ ผิวเยื่อเจริญเนี่ยลงไปปิดคล้ายๆร่องน้ำเนี่ยลงไปปิด มันทำให้ไม้ต้นนี้ ไม่ดูอ้วนกลมช่วงนี้เพราะฉะนั้น มันช่วยลดขนาดของสายตาที่เรามองเห็นนะให้ตัวเนี้ยมันเป็นคล้ายท้องกิ่งร่องกิ่งได้ อันนี้คืออีกกิ่งหนึ่งการทำไม้ของผม เพราะฉะนั้น ในต้นนี้ เป็นไม้ทรงต้นที่ผมขึ้นมาในแบบของกิ่งซ้าย กิ่งขวา แล้วก็ กิ่งหลัง กิ่งหลังจะมีแขนง 1 2แล้วก็มีกิ่งหน้า กิ่งหน้าผมก็จะมีนี่ยอด มีกิ่งหน้าที่เอียงไปทางขวาไปทางขวาหน่อย เพราะฉะนั้น นี่คือรูปแบบของทรงต้นใน เป็นรูปแบบแรกที่ผมทำอยู่ของแนวทรงต้นนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับคนทำไม้ทรงต้น แล้วใช้หลักการของทรงต้นที่ จริงๆมาใช้ คลิปนี้ผมก็ จะเป็นต้นแรกนะ เดี๋ยวจะมีต้น2ในลักษณะของทรงต้น ที่ไม่ใช่มีโครงสร้างของทรงต้น แต่จะเป็นโครงสร้างของตอที่ผุตอที่เก่าเอามาทำเป็นทรงต้น แต่ใช้หลักการของทรงต้น การวางกิ่งซ้ายขวาของทรงต้นเลย จะเป็นต้นที่2ต่อจากนี้ อันนี้คือรูปแบบทรงต้นที่1เดี๋ยวต้นที่2อีกคลิปหนึ่งผมทำให้ดู คลิปนี้ผมก็ขอกราบขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของผมนะครับ คลิปนี้ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยยังไง ผมก็ต้องขอกราบขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ